สวัสดีครับ ใครเคยกินมั่งเอ่ย เนี่ยเพิ่งไปหามาใหม่ๆครับ จากคลองมุดง มันจะมีหอยหลอด หอยลาก หอยหวาน หลายๆหอยครับ นี่ครับสดๆเลยนะครับ นี่ สดๆเลย นี่เขาเรียกหอยหลอดครับ ที่เนี่ยอยู่ใกล้ๆที่ผมพักเอง แล้วก็ถ้าใครไม่ขี้เกียจก็ไปหามาได้เลย มาผัดเครื่องแกงอร่อยครับ นี่หอยหลอด นี่ ก็เกือบเท่านิ้วมืออยู่นะ หอยหลอดครับ ไปหาแค่นี้ช่วงเย็นๆ ปิดร้าน 5 โมงก็ขี่หาแป๊บเดียว นี่ครับ หอยหลอด หอยลาก หอยหวาน นี่ อันนี้หอยลากครับ อันนี้อร่อย เวลากินเหมือนกะทิอะครับ เนี่ยเหมือนเราเคี้ยวนมแตกตุบตับตุบตับมัน เนี่ยเป็นหอย โอ้ย นี่รากมันจะยาวแบบนี้เลย อร่อย หอยหลอดก็อร่อยครับ แต่ต้องแช่น้ำให้ออก แต่เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจเอามานะครับ มันคือไปตัดหางเขาขาด ลูกกุ้งลายเสือ ไทเกอร์พร เนี่ยไปตัดหางเขาทิ้งไว้คงตายอย่างเดียว เขามุดอยู่ข้างบนนะครับ เวลาน้ำขึ้นเขาก็จะออกมาว่ายหาเหยื่อกิน แต่เนี่ยมันตัดหาง แต่ยังไม่ตายนะครับ มันก็ยังจะดิ้นอยู่ เนี่ยยังไม่ตาย ปล่อยปุ๊บก็ว่าย เนี่ย ที่คลองมุดงครับ ถ้าใครมีเวลา ถ้าใครอยากจะกินแบบสดๆ แบบหากินเอง แบบไม่มีสารอะไร ก็ไปเลย เนี่ย ผมไปบ่อย อยากหิว อยากกิน ก็ไปเอามา เนี่ย ก็ประมาณเกือบ2 โลอยู่ ถ้าซื้อเขาก็เป็นร้อยนะนี่ 100-200นะนี่ หอยพวกนี้มันจะแพง โลละ60-70 100 กว่าบาทอยู่ โดยเฉพาะหอยตัวนี้อันนี้ นี่ หอยหลอดครับ เนี่ยอร่อยตรงที่อร่อยตรงนี้ไม่ตายนะ เนี่ย เอาง่าย นี่เป็นหอยหวาน นะหอยหวานครับเพลงเยอะอยู่ นี่จะเป็นรุ่นนี้ใหญ่ๆ อร่อย มันเคี้ยวตุบตับตุบตับเลย เนี่ย อร่อยครับ ดูมือผมใหญ่ๆเท่านี้เลย หาง่ายครับหอยนี่หาง่ายมากเลย นี่หอยรากหาง่ายมาก อยู่ที่โซนเขาเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะรวมกันหลายๆตัวให้ดู นี่พวกนี้ หาง่ายครับ ผัดอร่อย ผัดอะไรก็อร่อยอะหอยพวกนี้มันสด แล้วก็แต่เราต้องมาขังเขาให้เขาคลายก่อนคลายดินก่อน คลายทรายออกให้หมดก่อน นี่ตัวใหญ่มากสับขาดนี่ตัวใหญ่นะครับแต่ดูมันขาดครึ่ง มันไม่ทัน นะครับ นี่หอยหลอด หอยหลอดได้เยอะอยู่ครับ หอยหลอด ตรงที่อยู่เนี่ยตรงคลองมุดงเนี่ยเขาจะมีทุกหอยครับ มีทุกประเภท มีหลากหลาย แต่คนที่เขามือโปรแล้วเขาก็ไปเอาเฉพาะหอยหลอดเนี่ย เอามาแล้วก็ไปขายโล180เนี่ยพวกเนี้ย แพง สดๆครับ เพราะว่ามันยังไงมันก็สดกว่าตลาด นี่คือหอยลาก หอยลากเนี่ยผมไม่รู้จักไม่เคยแต่ไม่เคยซื้อหรอกส่วนใหญ่ผมเวลาอยากกินก็ไปหาเอา ลงคลองไปคลองมุดงอะไรไปหาขุดๆแป๊บเดียว เยอะนะถึงไม่ใช่น้อยๆเยอะ นะครับ เยอะ เนี่ยตรงที่ขาวๆเนี่ย เคี้ยวกรึบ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 นั่นเนี่ย ในตรงรากเขาเนี่ยเคี้ยวกรึบกรึบกรึบอร่อยครับ นี่หอยลาก บอกเลยถ้าใครได้กินแล้วจะติดใจ ถ้าใครไปหาไม่เป็นติดต่อผมมาได้ครับเดี๋ยวผมพาไป โอเคนะครับวันนี้มีเท่านี้หลังปิดร้าน แต่ไม่ได้กินวันนี้นะครับเอาไว้ผัดกินตอนเที่ยงพรุ่งนี้กับข้าวสวย นี่โอเคครับ ครับ